สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เราอยู่กับแมปที่ชื่อว่า <gasps> For It the Lava ตอนนี้ก็ลาวากำลังจะขึ้น โอ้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 เพื่อนทำอะไรเนี่ย โอ้ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ก็คือเขาวางกล้วยแล้วเราก็ลื่นล้ม ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เฮ้ย เอานี้ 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 เอาไปสับว่ายน้ำ เฮ้ย เฮ้ย มีเพชรอยู่ข้างบนด้วย นี่ต้องไปเอามา ต้องไปเอามา แล้ว โอ้ย อย่า อย่าของเรา ไม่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  ทำไมมัน ทำไม ไม่ โอ้ ต้องมาดวงซวยแบบนี้ตลอด หาแล้วจะหาทางขึ้นจากไหนอ่ะ เพื่อนก็ขี้โกงขี้โกงขี้โกงใช้อันนี้ ใช้ปืน ใช้ปืนยิงแล้วก็เด้งมา แล้วข้างหลังนี่คืออะไรอ่ะ นี่ออบบี้เหรอ ให้เรากระโดดกระโดดเล่นเหรอ ถ้าเราจมมันเป็นไรวะน่ะ ไหนลองเลย อ๋อ ก็มาเริ่มใหม่ แต่ของในตัวเราจะไม่หาย โอ้ อย่าเพิ่งหมดเวลาดิ ขอเล่นออบบี้เป็นนิดแป๊บนึง อย่าเพิ่งหมดเวลานะ ข้างหน้ามีอะไรไม่รู้อยู่อะ อะไรอะ รับอะไรมา ก็ได้ก็ได้ เอา tower นี้ ดู มีแต่คนแกล้งแกล้งทั้งนั้นอะ เราแต่งว่าเรากระโดดดีกว่า โอ้อุ้ย โอ้ ขึ้นมาแล้ว อ๋อ โอ้ ตายเลยอ่ะ ขนาดอย่างนี้ง่ายอยู่อ่ะ ยังตายเลย เออ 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 มีเท่าไหร่แล้วเนี่ย แต้มเรา แต้ม แตงอะ อะไรอ่ะ ให้ชวนเพื่อนป่ะ บ้าน่ะ เฮ้ย ทำไมมีแสงตรงข้างหลังด้วยอ่ะ เฮ้ย อะไรแสงอะไร เอาด่านยากๆอีกแล้ว เอาเอาเพื่อนอีกคนนึงล่วงละ แต่ว่านะโดนลาวาแน่คนนั้น เฮ้ย บิเป็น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  ดูใช้ใช้อันนั้นอ่ะ เนี่ยลาวาท่วมท่วมที่นั้นเป็นที่แรกเลย โอ้ยต้องรีบขึ้นไปก่อนแล้วตกตก เฮ้ยลาวาขึ้นมาแล้ว เขาจะก่ออะไรอ่ะ ขอขึ้นด้วยดิ ตกลงไปนี่ไม่ โอ้ยอย่าดันดิ โอ้ ทำไร ขึ้นมาตรงนี้ขึ้นมาตรงนี้
Yes!
เฮ้ยเย้ ได้สิบพอยต์แล้ว แล้วพอยต์ดูตรงไหนอ่ะ คือต้น เราให้ทำอะไร ที่จะได้เราได้อะไรเออ เฮ้ย เอาอีกแล้ว เราแปลว่าขึ้นปราสาทนี่ดีกว่าสูงกว่านั้น โอเค ขั้นก็ไม่ค่อยอ่ะโอ้ยทุกคนเก็บเพชรหมดแล้วอะ แล้วคนนั้นได้ได้ไงด่านง่ายๆขนาดนี้อ่ะ เอาเอาใครตกอ่ะ เรานี้ไม่ซื้อดีกว่า แพง ถ้าอยู่ตรงนั้น เพื่อนน่ะ ดู โอ้อีกแล้ว ทำไมต้องกระเด็นมาตลอดเลย ดู คนนี้เฮ้ยทางไม่ใช่ทางนี้ไม่ใช่ เออต้องเป็นทาง เฮ้ยลาวาขึ้นมาแล้วลาวาขึ้นมาแล้วรีบขึ้นรีบขึ้น เฮ้ยตรงนั้นมีเพชรอยู่ แต่มันเตี้ยกว่าเรากว่าเราอ่ะ มีใครอ้อมไปเก็บไหมเนี่ย เฮ้ยแสดงว่าเราไม่ต้องไปเอาเพชรนั่น แล้วใครมันทำอะไรแถวนี้อ่ะดูเลือดลดเลย มาปึ้มปึ้มทำไมอ่ะ
Yes!
นี่ชื่ออะไรเนี่ย T W T อีกแล้ว เฮ้ยเฮ้ย เริ่ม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  กระโดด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  แล้วคนที่มันชื่ออย่างนี้มัน ทำไมต้องกระโดดอย่างนั้นด้วย กระโดดไม่ขึ้น โอ้กระโดดขึ้นแล้วกระโดดขึ้นแล้ว ทำไม ขอเพชรบ้างไม่ได้เหรอ
Oh no!
โอ้โห เพื่อนชวนกันลงมาตายตลอดเลย โอ้ย คนเนี่ย อีกแล้วเหรอขวดทำอย่างนี้ได้ไหมฮะ โอ้ย อย่าทำงานดิ เฮ้ย โอ้ย มันต้องแกล้งกัน เอาด่านนี้ง่ายดิง่ายง่าย ไปไปไปเข้าไปก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวมาขึ้นมาเร็ว ตอนนี้คนที่ช้าที่สุดก็คือคนนี้ ไม่สูงนะ ว่าไปไม่สูงนะเกือบจะถึงละ แต่ลาวานี่แหละขึ้นเร็วที่สุดแล้ว โอ้ย จะปีนมัน ดูคุณทำอะไร โอ้ โอ้ตายทุกครั้งเลย ไม่มีอะไรที่มันต้องรอดบ้างเลยหรอ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวถัดไปเป็นไงเนี่ย ไม่เอานั้นก่อนดีกว่าแต้ม อะไร อะไรให้พิมพ์อะไรเหรอ อะไรอ่ะแสงชมพูนี่มันคืออะไรอ่ะ ไปก่อนดีกว่า เอานี้เอานี้ โอ้อันนี้หน้าปกแมปเลยนะเนี่ย บ้านเนี่ยหน้าปกแมปเลย ไม่เหรอ ไม่ต้อง ไม่มีอ่ะ ไม่มีไม่มีต้องขึ้นตรงนี้ เกือบขึ้นมาทันแล้ว เกือบขึ้นไม่ทันแล้ว โอ้ รีบขึ้นรีบขึ้น ระวังขึ้นมาเลยอ่ะ ขึ้นขึ้นขึ้น มีทางดีๆขึ้นก็ไม่ขึ้นให้ให้ให้ขึ้นทางนี้ โอ้ อีกแล้ว โอ้ย ยังบ่ได้เลย รีบขึ้นรีบขึ้น เฮ้ยเขาเรียกรีบขึ้นแล้ว ถ้าให้มันมาเป่าอะไรเล่นๆเนี่ย ดูมาเป่าอะไรเล่นๆดูลาวาขึ้นแล้ว หลอกของเด็กเล่นดูวาขึ้นเต็มแล้ว โอ้เฮ้ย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  อะไรอ่ะ ขึ้นขึ้นเออทางล็อก เฮ้ย โอ้โหดู คนนี้มันไม่ไหม้ดาวานี่นะ <sighs> ตกไม่ได้คนที่มันรอด กินเบอร์เกอร์กัน <laughs> เรานี่ไม่ทำอะไรนะ กินเบอร์เกอร์ เอานิ้วนี้ เหมือนง่ายแล้วถ้ามีอันนี้เนี่ยไม่รอดนะ อีกละกระเด็นละ เอ่อแล้วก็ ขึ้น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  นี่คนมันมาอยู่ตรงนี้หมดเลย ไม่คิดจะเล่นอะไรเลยเหรอ ว่าละมันต้องจมแน่นอน พอต้องจมนะ โอ้ลูกบอลลอยได้ ได้ไงอะลูกบอล ดูเลยโอ้ จมแล้วจมแล้ว อย่าผลักลงนะ เฮ้ยมีลูกบอลอยู่อันนี้ โอ้โหเกือบหล่นเนี่ย เฮ้ยอันนี้ไม่ทำแหละ เฮ้ยเอาออกมันนอกแมปด้วย อ่ะมันออกไม่ได้เหรอนอกแมป แล้วเช็ดเบอร์เกอร์ตรงไหนอะ มาเอาไมโครเวฟแปลกใหม่ดิ ช่อม เงียนดูมีอันนี้อยู่ด้วยโอ้ นี่ไมโครเวฟเต็ม ไหนดูหน่อยว่าอะไรสูงกว่าไมโครเวฟสูงกว่าไมโครเวฟสูงกว่า ใครต้องขึ้นนี้แล้วก่อนไมโครเวฟ ยังไงต้องว่าไมโครเวฟก็ลง โอ้โหไม่น่าเลือกด่านนี้มาเลย โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าสร้างก็อย่าลืมบอกด้วยนะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะคะขอบคุณค่ะ